How you doing?
กันยัดลงย้ำต่อไลสเลเปิดไว้ครับ ทางด้านของมิลเคิลผมเรียบร้อยครับ First Blood ครับผมคอรับ เอาแรนช็อตเปิดเข้ามาผมทางด้านของซูเปอร์ลูดี้ครับโดนอีกแล้วซูเปอร์ลูดี้ตายผมเจอมีบอสกาจัดการผมนิกมาตอนนี้เริ่มไม่ไหวครับ เริ่มอ่อนแรง จิ้มไปผมมีบอสกา
Where are you going?
ไปฮะ ถอยครับผม ด้านตัวของ อาร์ เอ็ม เอ็น ครับ แพ็กอยู่กับ Miracle วินเคเรีย บอสบีก็มาผมทางด้านนี้กระโดดถอยออกครับเอาไรเปิดไปใส่ด้านตัวของ ยาโทโร่ฮะ ยาโทโร่ครับต้นวงต้นไม้มากันไปซูเปอร์รูดี้จะตายเองหรือเปล่าครับเข้าไปทอดเอาแล้วแล้วตายเองครับ ทางด้านซูเปอร์รูดี้ ทางด้านนี้ครับเอารันเปิดทอดเปิดกลับไปผมซึ่งคอลแลบตายฮะโดนไอเมนฆ่า ทางฝั่งนี้สบายนะผม ยังไงต่อไม่ได้ได้ผมบอดี้บล็อกกันไว้ครับไม่เข้าใจกันนะฮะ สำหรับ เปิดอีเทอร์ดึงย้ำกันไว้ใส่เนื้อตัวของลีน่าโดนช็อตไปเอาไม่ตาย What เลเวลน้อยจัดครับผมถึงด้านไหนนี่และอีพิตัสควิกย้ำสวนมาต่ออีกทีครับผมเรียบร้อยฮะ เรื่องเปล่านะซูเปอร์ลูดี้ถอยผมไรสเลเปิดมาใส่ซูเปอร์ลูดี้ครับฟาดนะผมคอแลบแล้วเนี่ยพยายามจะทอนนะผมดิสโมทิ้งไว้ราดไว้เจอกวาดผ่านเข้ามาฮะมีโปสการ์แต่ผมซื้อโซแบนจะรอดเปล่ามิลเลอร์ผมเบก็ย้ำต่อเจอฮุสซอลเลอร์ดับเบิลเดทปาดไปโคชิพุดลงเต็มหน้าแล้วสับตายผมโคโนสเปียข้อปิดกล่องใส่ได้ตัวของไมโครโทไมโครโทไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นโซแบนครับ แอสซอลเซฟไปดิซิมเลตลงล่างย้ำมาต่อ หนียากกันอีกสามวิถึงจะทำการพุ่งออกได้ผม แอสซอลสเต็ปครับ อีเทอร์ดึงผ่านไว้ทอเลนสะดุดอัดเข้าไปเนี่ยตัวของฝั่ง วอยสวิตครับยังไงต่อพี่ละเคิลดีซิมิเลตออกทางไหนก็เจ็บทุกทางลากูน่าเบชฉีดเลยแล้วกันครับ เรียบร้อยฮะใส่หนักย้ำต่อไรไซเรลากูน่าเบชฉีดปิดมิราเคิลแบบง่ายๆครับ ฝั่งทางด้านตัวของทีมนิกมานี่ออฮิวแล้วผมมีโป้จับรวบมา มีโป้ขึงกันไว้เจอไลท์ไซเรนแล้วก็บราดเอเจอร์พยายามจะช่วยมีโป้ขึงย้ำต่อ ขึงแล้วขึงอีกขึงแล้วอีกรวบตีเซนเดอร์ของไมโอตายและนี่ก็สแตมพีดบนเข้ามาเซนเดอร์ของมีโป้ต่อครับ ยาโทโร่แล้วฮุกสต็อปเหยียบบทสามไปดับเบิลเอ็ดปาดมาเคลือบเขียวไว้ก่อนเพื่อเซฟกันไว้ครับตีเซนเดอร์ตัวของเฟลเลนบอยเฟลเลนบอยกัดฟันตีย้ำต่อจับรวบตึงครับผมมีโป้วีฮามีโป้วีฮาใครจะอดใจไหวผม double kill ครับ absolutely perfect ไปฮะจับล็อกย้ำต่อครับทางด้านของวีฮามาเดือนครับผมมีโป้กอนมีโป้กอนว่าไงรวบตึงกันไป triple kill ด้านวีฮาฮะ สิบต่อห้าครับผม จัดหนักไปฆ่าตัวคอผมแล้วก็เข้าตีโลชานแบบรวดเร็วครับเพราะว่า damage แบบล้นก็มีโป้ฮะ ทางด้านนี้ครับออฮิวเปิดไปวุ้นซ้อมเหยียบมันย้ำต่อผมสแตมพีดหมดเข้าไว้ครับตีอัดเข้าเต็มเซนเดอร์ของคอแรปของคอแรปตาย double kill นั่นวีฮาครับ ไอ้นี่ตายผมแต่แรกไปสองผมลีน่ากับเรื่องตัวของฝั่งเซนทอร์ตายฮะ ไอ้ด้านของซาวเวอร์ต่อเนี่ยครับปีโป้ครับ จะบท snowball เกมเร็วหรือเปล่าสิบหกนาทีครับ จากที่ item ของด้านตัวอื่นครับตัวคอยไม่เฉิดฉายอะ โอ้ my god คือแบบตีบ้านไวมากครับมีโป้ฮะ มีโป้นี่คือเลเวลสิบห้านะคือเขาเอาแล้วฮะ ยังไงก็ต้องเอาครับผมรอบมันมาครับรอบมันมามันต้องจัดเร็วครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายาโทโร่ผมกำลังจะเข้าไปโคโนหรือเปล่านะ กังก้าครับโดนรวบไว้ตียับยับผมมีทางด้านตัวของเอจินยังไงของมันต้องใช้แล้ว และนี่ทอดเอารัดบทเปิดเข้าไปย้ำต่อโคโนจับข้อบอมอัดเข้าเต็มครับผมข้อไปหมดทุกคนครับตอนนี้ข้อเหมือนสี่ครับมีโป้เสียด้านตัวของฝั่งเอจิสไปครับ ทอเลนสะดุดอัดเข้าไว้ย้ำต่ออีกทีหรือเปล่าเว้ยออคิวก็ใช้ไปแล้วส่วนทางด้านนี้ลากูน่าเบสอัดเข้าไปมีโป้มีโป้ตายหมดที่เหลือ damage ไม่มีครับผมคุณพระช่วยเพราะว่า สิบเจ็ด นาทีเลยครับผมทีมนิกมาตัดสินใจแบบเกรี้ยวกราดครับผมมีเราเข้าตายต่อแล้วซูเปอร์รูดี้ตายครับ อาร์ เอ็ม เอ็น ถอยผมแต่เอาตัวใหญ่ไปก่อนไมค์คอนโทรลจะวาร์ปวาร์ปไม่ไหวหรือเปล่าเจอไทม์ล็อกไทม์ล็อกรัวๆแล้วดับเบิลเอ็ดปิดเข้าไปคอแลบฮะ ใครจะจิตสัมผัสครับคูดาวาร์ปครับโอ้เอาร้านสะดุดไปโดนด้วยครับผมแล้วเจอเข้าเต็มๆครับคอนย้ำต่อครับ ซูเปอร์รูดี้เอาผมส่วนนั่นมีโป้ครับจัดการมีโปสก้าไปได้ครับผมรวบตึงและตีฮะ เข้ามาย้ำต่อแล้วกูน่าเบชีปิดที่ด้านของไมค์คอนโทรไปอีกหนึ่งครับ ลุกสต็อปเหยียบไว้บอกทุบย้ำต่อแล้วกูน่าเบชิดอัดมิลาเคิลมิลาเคิลละลายครับผม เปิดใส่ก่อนเดินสวนครับตอนนี้แล้วก็ยังไงเราสเปราดึงจับล็อกสองไว้กับไมค์คอนโทร damage ไม่มีนะครับทางด้านของฝั่งนี้เจ้าเวทครับทำได้แค่เป่าแปะอย่างเดียวฮะโกชิพานเข้าไปผมมีซื้อเกิดมาผมเจ้าตัวของฝั่งนี้ครับเอ็นชันเดแล้วเอาโคโนข้อมาอย่างนี้ครับไมค์คอนโทรไม่รู้จะยิงใครยิงเป็นเลนบอยแบบแผ่วเบาแล้วกันวีฮาพยายามจะถอยครับวีฮาเอสแจับล็อกไว้ก่อนทีผมอิมจัดคุยใส่ด้านวีฮาตายผมซื้อเกิดไม่ได้สวยครับทางด้านมีโปสกาและตอนนี้วุฒซอฟเหยียบไปซูเปอร์รูดี้ตายตามต่อที่นั่นเอ็มซีมาเอ็มซีวาร์ปกลับไปก่อนฮะ สตอมไปดับเบิลเอ็ดปาดออินใส่มีโป้อีกครั้งครับผม มีโป้เขียวไว้ก่อนอีกทีครับ และอาวารัสเปิดเข้าช่วยก่อนสแตมพีดไล่บนมีโป้ทุกอย่างออินใส่นั่นวีฮาวีฮาตายผมลีสแนทเปิดมาก็ดิซิมอลหมู่ไม่มีแล้วทางด้านตัวของทีมนิกมาไล่โถมย้ำต่อตีใส่ไอเมนครับเมกาคิวของด้านตัวของยาโทโร่ฮะแล้วตอนนี้เขาไมโอเจอสเปราที่จับล็อกไว้ด้านของไมโอครับเจอไซโคดิซิมอลดิซิปลีนอัดกลางตัวแล้วก็ทางด้านลิสแนทครับผมแอสเซลเซปลีย้ำต่อครับไมโอตายรัวๆ สแตมพีเปิดไปวุฒซ้อมเหยียบมันไว้ก่อนครับ ตกย้ำอีกทีผมไล่ใส่เลยระเบิดมา ทางด้านนี้ทอเรียกออกไปดับเบิลเอ็ดปาดผมไมค์คอนโทรตายครับ เรียบร้อยตรงกลางนี้แพ็กโถมเข้ามาฮะสโมกเดินเกมต่อครับเยลโล่ซับมารีน
Radiant's bottom tower is under attack.
แต่ถ้าใครชนะนี่น่าจะแถมโรชาดด้วยนะ วุฒซับเปิดไปใส่ไมค์คอนโทรครับผมไม่ได้เปิดกันเวทแล้วก็ตายครับ แทบไม่ต้องเดินครับผม มูสตัมปุ๊บไปปั๊บเลยฮะ กันเวทไปก็น่าจะเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าวอยนี่คือแบบคอนเซ็ปต์ฟ้าใหญ่นะแล้วก็ใส่ มาจะเป็นบัตเตอร์ไฟต่อด้วยครับปวดแบบยับยับนะ
มาเก
มูซับเปิดมาเพราะมีวอร์ดอยู่ไฮกราวตรงนี้ครับผม ไม่มีคนเคลียร์ผมแล้วก็พยายามจะเคลื่อนผมโดนลาคูน่าเบดทันทีครับดับเบิลเดดปาดรัวๆคอแลบ ราดออฟเนเจอร์ครับผม เอาละบอลปวดหมดเข้าไปครับผมใส่ดักที่มีพุสกาลาคูน่าเบดฉีดปิดครับผมเยียวดิดเด้งไปก็มีเข้าถอยออกไปก่อนนะ ดาดานี่เอ็กมาแล้วก็โคชเชฟผมยาโทโร่ผมปวดยับไปไทนี่ไม่ได้เดินแล้วตายครับ และนี่ด้านหลังครับผมสเปราล็อกไว้ยังไงต่อเจอจับล็อกมาเหมือนกันบอสตันแล้วก็ทอเลนตายครับ ไมค์คอนโซลโดนจับตายอีกทีหนึ่ง เดินเกมผมเดินไล่หาผมแล้วตอนนี้มีโป้จับรวมกันไปผมสแปชตายฮะ เอาโพสตรงนี้ยึดกันไว้ครับผม มันก็ตึงๆกันอยู่นะตอนนี้ แต่คือสูตรสำเร็จคือเฟเลตวอยเหรอ จะทำการโคโนได้เดือดขนาดไหนเยียวดิดเด้งครับทางด้านตัวของฝั่งมิราเคิลครับ จะออกเป็นออกเตอร์ลินคอต่อลดคูลดาวเข้าไปอีกครับ แต่ถ้าได้สเปลปรีซึมมานี่ยิ่งน่าจะเดือดขึ้นไปอีกนะในนาทีที่สามสิบเจ็ด
Radiant's top tower is
เนเจอร์ดึงกันไว้ฮะอีพิตันเพียงยาวต่อครับ ชิวการเปิดยัดต่ออีกทีทางด้านของไมค์คอนโทรลเรียบร้อยครับ แต่เหมือนวอร์ดจะมองเห็นนะยาโทโร่ไม่สนใจครับ ให้เปิดให้ใส่อ้าวเอจินหมดพอดีครับผมงานหยาบครับตอนนี้ทอเลนก็สะดุดเอาไว้ทอเลนสตอร์มอัดเข้ายัดต่อทอเลนแบบเด้งเด้งเรามาเด้งแบบนี้แล้วเด้งแบบว่าผมมีโป้ก็ตายครับ ซื้อเกิดมาผมสำหรับหน้าโดของฝั่งนี่ครับไมค์คอนโทรเอียวดินเด้งอีกแล้วครับมิราเคิลเอาละสุดก็ไปดาเมจเหมือนจะไม่มีครับ มีโป้ตายยังไงต่อดีปิงถอยออกครับซุปเปอร์รูดี้แต่โดนไล่ตามติดครับเข้าหลับ เอ็กซ์มาร์สปอนลงไว้ต่ออีกทีครับ แล้วก็ดึงยาบาลน้ำเดนป่าผมเรียบร้อยส่วนไมโครโทก็พุชเลนบนต่ออีกทีครับตีทัพเปอร์ที่สอง
And here's a fortification from Radiant.
ลีน่าโซแปนนี่เข้าไปดีเฟนซ์ส่วนไมโครโท ก็ว้าวเข้าไปฟาร์ม
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ป่า ฝั่งบ้านตัวเองครับ อยู่ออกมาสเปอร์ลูดี้แซมพีนไล่บทย้ำต่อฮะ ทำเดชั่นเปิดกันไปแต่ปิง ฟลิกเกอร์ออกไปด้านหน้าผมซูเปอร์ลูดี้ฮะ โอโนติดคอดีเจอเดนเชนครับผมใส่หนักจัดเต็มครับเรียบร้อยผมเชนตาย และนี่คือวอร์ดทำงานดีมากวอร์ดด้านล่างครับ นักต่อนักครับแต่เฟลเลนบอย เผลอไปนิดนึงเนาะในจังหวะก่อนหน้าคือแบบเอจิตหมดพอดีครับ วอยแล้วยี่ห้ากังก้ายี่ห้าครับผมวอยสองวอยเวอร์ยี่ห้ามีโป้ยังไม่เวอร์ยี่ห้าแล้ว ลำบากยากเห็นเหลือเกินครับ วอยเป็นแบ็คแท็กนะจะได้ถึงขึ้นครับผมโอ้สตอมเหยียบสองดับเบิลเอ็ดปาดสองไปฮะแล้วก็น็อกแบ็กด้วยด้านโของฝั่งฮาวอกเฮมเมอร์ครับตีกับเขาย้ำต่อกำลังคุณหน้าเบชีเข้าไปผมมีโป้ตายครับ ทางด้านโของฝั่งนี้ครับแตกพ่ายเปล่าทีมนิกมาไมค์กระโทก็โดนหวดกับจากเฟลเลนบอยไม่หยุดครับยาโทโร่ดับเบิลคิวตัวของฝั่งซูเปอร์ลูดี้ฮะ X Mark ไปครับผม ใส่โคนคูดาวอยู่อีกแล้ว ฟลิกเกอร์ผมขึงกันไปครับโชว์พลิ้วหรือเปล่าฟลิกเกอร์ไปด้านข้างเจอลาคูน่าเบชฉีดอยู่ดีครับผม ตีนั่นโลชาผมเอจิตเก็บไปทั้งหมดทั้งมวลฮะ
ผมไม่เห็นภาพเลยครับคุณเอง
ไปยี่ห้าดาวฮะ
Dire structures are fortified.
ไปทาวเวอร์ท็อปเลนเยี่ยวต่อเคลือบรอไว้นิกมา
Dire's top tower has some radiant
ด้านล่างนี้จะเป็นแรดโดโต้ครับผมส่วนตรงกลางก็มีแรดโดโต้อีกเหมือนกันไมค์กโต
Radiant's middle barracks are under attack.
ฝั่งยาโทโร่ผมตีทาวเวอร์เทียร์สามแต่ครับ ตรงกลางนี้แรดโดโต้เบโซต้าใส่ครับไมค์คโตเฮกเปิดไว้ใส่กาก้า
Fortified.
ยังไงต่อดีครับดับเบิลเอ็ดปาดย้ำต่อหรือเปล่าเอสนั่นไอเอ็นตายไอเอ็นไม่มีบายฮะ
Dire's top barracks has fallen. I don't know how Radiant get away with that.
เอาละ ครับแรดโดโต้แข่งกันตรงนี้ครับซูเปอร์ลูดี้ถอยครับผม
Dire's top barracks
มาด้านตรงกลางนี้ก็โอ้โหตีอยู่นานครับผม
Top barracks
ทอเลสตอร์กัดฟันตีบาแรกจนแตกครับผมแล้วก็ รอวาร์ปหรือเปล่าเว้ย ทางด้านของไมค์กโตเฮกเปิดไปแล้วก็วาร์ปครับด้านนี้ก็มีเข้าไล่บีบกันย้ำต่อครับอ้าว ยังไงดีครับกลางกาก็เจอครับมีโป้ด้านล่างผมเจอและโดโต้จากนิกป้าครับโคชิมใส่เข้าไปแล้วทางด้านปีฮาตายผมเจอเรือสามลำฮะ นี่ก็ไล่บทย้ำต่อไมค์กโต โดนเอ็กมาร์เราวาร์ปกลับไปได้ว่าเอ็กมาร์คูดาวฮะตรงกลางนี้ก็ตีบ้านต่อครับยาโทโร่ฮะ
Under attack.
ซึ่งเกิดได้ครับมีโป้ครับกับทางด้านตัวของฝั่งวอยสปีดฮะ อ๋อมาต่อวาร์ปบินลงมา โอโนสเฟียเข้าไว้ผมอัดหนักย้ำต่อผมซูโรซูเปอร์ลูดี้ครับเรียบร้อยไปฮะ อ่าด้านนี้ทอเลนสุดไว้อีเทอร์ดึงมาย้ำต่อที่โอไซเดนของกากาฮะอิสเนนเปิดไปอิสเนนจับล็อกย้ำต่อมีโป้รวบตีเจ้าหนูก็ไม่ออก ไม่ออกครับผมทอเลนสตอร์ไปก่อนตายแต่ก็ไม่ไหวครับ จะหนีหนีไม่พ้นครับผมโอ้โหเด้งเด้งดึงดึงนะ นี่คือทาเลน เอ โอ อี ของทอเลนสตอร์มนี่มันเดือดมากมันทำให้แบบโดนได้ง่ายๆครับผม ลากูน่าเบดอัดเข้าอีกแล้วผมรอบนี้ไม่มี บี เค บี ผมเจอเรือมุดเข้าไปผมเรียบร้อยฮะสปอย แตกพ่ายเปิดแล้วตอนนี้ก็สแตมพีดครับมา ไล่บทย้ำต่อครับมาเก็บปิกออฟวันบายวันครับผม โคโนใส่เต็มครับผมรอบนี้ทางด้านโดของฝั่งมิราเคิลละลายผมเจอดูดิฟายอัดเต็มฮะ ซื้อเกิดได้ทั้งหมดทั้งมวลครับทางด้านของทีมนิกมา
Lively now, your admiral is on board.
และเหมือนจะเอา Refresher Shard refresh ให้เมเลดวอยก็ได้นะฮะถ้าจะโคโนอีกรอบครับ ซื้อเกิดมาครับไทนี่ครับ ซื้อเกิดมาย้ำต่อครับวอยสปีดเนี่ยทาวเวอร์มิเลนแตกครับ
Tower has fallen.
อาจจะยอมปล่อยครับทางด้านบาร์แรกอาจจะเท่ากันตรงกลาง อีเทอร์ดึงขึงกันไว้ใส่ยาโทโร่ครับ
Has fallen.
ปาดเข้ามาครับผมดิซิมิเลตสตาร์ทโดนเอ็กมาร์กไปครับ
Their middle tower has fallen.
พอเลนสะดุดดึงไว้ก่อนด้านบนนี้บาร์แรกก็แตกครับมีโป้ไหลเข้ากลางผมไม่ให้กลับครับทีมนิกมาไม่ให้กลับครับจังหวะนี้ยังไงกันต่อดีครับสปอยแน่นอนฮะ เอาแล้วครับผม หนังชีวิตครับ หนังชีวิตกันย้ำกันต่ออีเทอร์ดึงกันไปผมส่วนด้านของฝั่งมีโป้ได้แบ็คครับผมไม่สำเร็จครับ mission ไม่ complete ทันดาดีออฮิวเปิดผ่านเข้ามาฮะ แล้วตียังต่อวอเตอร์เชนแตกพ่ายไปมอนสเตอร์คิวของยาโทโร่ผมพุสต็อปไปพยายามจะสไลด์หนีก็ติดคอผมชนเขื่อนกดเทนด้านของฟลิกเกอร์ครับหนึ่งที
Dire's middle
อีโรเบตเครื่องไปก่อนแล้วหนีครับ ทางฝั่งยาโทโร่ผมจะเข้าไปฟาดย้ำต่อเนี่ยหรือเปล่าซื้อเกิดมาครับเจนเชน ดันด้านล่างรอครับตัวของไมค์โท วาร์ปยังไงดีไปเจอหน้าโดของลีน่าอ้าวมีวาร์ปซ้อนมาต่อมีเซนทอร์ครับ หนีอย่างไรปฏิเสธอย่างไรทางด้านไมค์โทบอกว่าเก็บเงินอุตส่าห์ไว้จะซื้อดาบทองเรียบร้อยผมไม่ได้ buyback ด้วยผมเพราะได้ back ไปแล้วฮะพยายามหลบหนีครับซุปเปอร์โรดี้ซุปเปอร์โรดี้ครับยึกยักอยู่ทอสหนีไปหนึ่งครับยังไม่เร็วยี่ห้าไม่มีทอสสามชาร์จเก็บ bounty rune ก่อนพยายามจะหา bounty rune ให้กับเพื่อนครับผมหาตังค์ให้กับเพื่อน เอ็กซ์มันสปอร์ตดึงย้ำกันไว้ผมจะ flicker หนี flicker หนีไม่ได้และ flicker อีกรอบได้ไหมไม่ได้ผมเจอ stun ใหญ่แล้วตายไปครับซุปเปอร์โรดี้ฮะ เหลือกันบ้านอยู่สองคนครับตอนนี้ทีมนิกมาครับสปอยสปอยแน่นอนครับตอนนี้
Dire's middle barracks.
โดนไปต่อเนื่องรัวๆผมไอเมนโดนเวฟแล้วก็สแลมผมตีครับดูริฟายอัดยาวต่อ เรียบร้อยไปกับเอจิสของทางฝั่งนี่ฮะ ยาโทโร่หมดพอดีครับผมปิดเกมปิดกล่องใส่หน้าทีมนิกมาได้หรือเปล่าซุปเปอร์ ยังไงดีครับใส่ย้ำไปแล้วก็ทางด้านนี้คุณซอฟใส่มิเคิลมิเคิลบอกว่าขอออินเอาเจอทางด้านโคโนไปครับเรียบร้อยตีครับตัวขาดครึ่งไม่รอดฮะ จบเกมครับผม จี จี Well Play ปิดลงจนได้ผม Yellow Submarine แต่เป็นเกมที่ยื้อกันเดือดมากเลยฮะ ไม่คิดไม่ฝันว่า timing มีโป้จะลากมาได้ขนาดนี้ครับผม ก็สุดๆเต็มที่แล้ว จะทำการครับซุปเปอร์แรนโดโต้ไปครับ แล้วก็เป็นเกมแรกผม Yellow Submarine ชนะมาฮะ
มิชชั่นเฟลสปรุย
สปอย คุณคุณไปว่ายุพดาวอะ สองรอบครับผมสี่หกต่อสิบเก้าคือนิกมาฆ่า ฆ่าจน แบบโดนฆ่าจนเหนื่อยอะนะฮะ ไม่ไหวจริงๆผมแตกพ่ายผมส่วนเยลโล่ซัมมารีนก็กดไปสี่สิบหก kill ครับผมกดแบบยับๆนะฮะ พยายามจะเรดโดโต้อย่างเดียวครับดู damage ตีบ้านก็รู้ฮะ นี่ครับ เจ็ดพัน สองพัน หกพัน นะฮะ แต่เฟลเลตบอยเกมนี้นี่เกินจริงๆครับเกินใจจะอดทนครับผมเงินแบบเยอะจัดนะฮะเราก็ตายแค่สองตัวครับ เป็นจังหวะ mistake ลงที่เอจิสบทเนาะนะครับผมพลาดท่าแค่จุดจุดนั้นนะครับส่วนทางด้านตัวของทีมนิกมานี่คือแบบยาวๆครับ กล่าวว่าแบบตอนแรกเนี่ยเหมือน นาทีที่สิบหกใช่ไหมเขาพยายามจะปิดโถมปิดนะฮะพยายามจะใช้ timing Aegis นะฮะแต่ว่าลึกไปหน่อยครับแล้วก็เจอ เฟลเลตวอยนี่โคโนข้อแบบเต็มข้อฮะ สู้ลำบากครับ ทางฝั่งนิกมาผมแต่คือพอ late มาก็ภาพอย่างที่เห็นอยู่แล้ว เอ โอ อี Disable ของทางด้าน ทีม Yellow Submarine นี่มีเยอะนะครับผมเซนทอร์ stun หมู่กังก้า Torrent Storm ครับออก Refresher มาอีกด้วยฮะทำให้ Torrent Storm แบบต่อเนื่องนะครับแบบไม่หยุดยั้งครับ อันตรายแบบจัดๆครับผม